สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สืบเนื่องจากผู้ใช้โซเชียลชาวลาวท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปในช่องของตัวเอง ในเชิงกึ่งตั้งคำถามและพร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นของตัวเอง ในเรื่องที่ว่าทำไมนักธุรกิจชาวจีน ที่ลงทุนด้วยเงินจำนวนมหาศาลในประเทศลาว ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านโรงแรม อสังหา ผับบาร์ธุรกิจบริการต่างๆ ทำไมชาวจีนถึงชอบจ้างคนไทยไปเป็นผู้บริหาร และกล้าให้เงินเดือนเป็นหลักแสนบาท ถึง 200,000 บาทก็มี และทำไมคนจีนถึงไม่จ้างคนจีนด้วยกัน หรือว่าคนเวียดนาม หรือแม้กระทั่งคนลาว ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ ทั้งที่คนจีน คนเวียดนามและคนลาวก็ต่างมีความสามารถเหมือนกัน และแถมเงินเดือนก็ยังถูกกว่าคนไทยหลายเท่า และผู้โพสต์นะครับก็ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทำไมคนจีนถึงไม่จ้างคนจีนด้วยกัน เหตุผลหลักๆก็คือในเรื่องของภาษานั่นเอง เพราะว่าไทยกับลาวนั้นมีภาษาที่ใกล้เคียงคล้ายคลึงกันพูดจาสื่อสารกันได้รู้เรื่อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสื่อโซเชียลซึ่งคนไทยนั้นมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ใช้โซเชียลคล้ายๆกับที่ประเทศลาว ซึ่งคนจีนนั้นจะเสียเปรียบตรงนี้ตรงที่ว่าคนจีนนั้นไม่ใช้ Facebook ซึ่ง Facebook นั้นเป็นที่นิยมมากในประเทศลาว ก็จึงเป็นข้อได้เปรียบที่คนไทยนั้นได้เปรียบคนจีน ต่อมาคนเวียดนามล่ะทำไมคนจีนถึงไม่จ้างล่ะ คนเวียดนามนะครับมีความอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาไพเราะน่าฟัง การสื่อสารกับคนลาวก็ทำได้ดี เพราะว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน แล้วก็มีความสนิทสนมแนบแน่นกันมากกว่าคนไทยเสียด้วยซ้ำไปสำหรับประเทศลาวกับประเทศเวียดนาม แต่ทำไมไม่จ้างคนเวียดนามล่ะ เหตุผลก็เพราะว่าคนเวียดนามนั้นไม่เก่งเรื่องบริการ และคนเวียดนามก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่เก่งเหมือนคนไทยด้วย จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมนักธุรกิจชาวจีน ถึงเลือกจ้างคนไทยมากกว่าสำหรับคนลาว คนลาวก็เหมือนกับคนเวียดนามนะครับ คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่เก่ง เอาใจลูกค้าไม่เก่ง ประสบการณ์ในการบริการน้อยทำให้คนจีนไม่กล้าที่จะจ้าง ถึงแม้จะเป็นเจ้าของประเทศก็ตาม และก็เงินเดือนถูกกว่าคนไทยมากก็ตามทำให้ทั้งจีนเวียดนามและลาวต่างแพ้ให้กับคนไทยในเรื่องของการบริการ และผู้โพสต์เองก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับระบอบการปกครองของประเทศไทยด้วย เพราะว่าพื้นฐานของคนไทยซึ่งปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยทำให้คนไทยได้มองเห็นรายละเอียดต่างๆ ซึ่งคนจีนคนเวียดนามและก็คนลาวนั้นอาจจะมองข้ามในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ อย่างเช่น การเอาใจเขามาใส่ใจเรา การทำงานเป็นทีม การให้ความสำคัญกับทุกคนในองค์กรตั้งแต่ตำแหน่งเล็กสุด ทุกคนจะได้รับความสำคัญเท่าเทียมกันหมด รับฟังความคิดเห็นและปัญหาของทุกคนในองค์กร ทำให้การทำงานนั้นเป็นไปด้วยความลื่นไหลและไปในทิศทางเดียวกัน และนี่ก็คือสิ่งที่ดีมากๆ ที่คนไทยนั้นได้เปรียบคนจีน คนลาว แล้วก็คนเวียดนาม แน่นอนครับ ธุรกิจที่ลงทุนใช้เงินจำนวนมหาศาล และเจ้าของธุรกิจเหล่านั้นก็คงไม่มีใครอยากจะขาดทุน จึงต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับธุรกิจของตัวเอง ดังนั้นด้วยคำถามที่ว่าทำไมนักธุรกิจชาวจีนที่ใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาล ถึงมักจะจ้างคนไทยมาเป็นผู้บริหารคำตอบก็เป็นเช่นนี้แหละครับ และเมื่อคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่นะครับ ก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราจะไปลองฟังกันนะครับว่าเขาแสดงความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปที่ความคิดเห็นแรกนะครับ อันนี้เป็นคนลาวนะครับ เพราะคนไทยมีการศึกษามากกว่าพวกเรา พวกเขาชอบอ่านหนังสือ พวกเขาเก่งมากในทุกๆด้าน แต่คนลาวไม่ชอบเรียนหนังสือ และก็ไม่ชอบอ่านหนังสือ ความคิดเห็นต่อมาครับ เรื่องงานบริการต้องยกให้คนไทยเลย เขาสุดยอดจริงๆ เคยไปประเทศไทยมาแล้ว พวกเขาพูดด้วยรอยยิ้มอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนไทยบริการเก่ง แม้กระทั่งหมอในโรงพยาบาลก็บริการดีกว่าบ้านเรา ความคิดเห็นถัดมาครับ การศึกษาในลาวตอนนี้ถดถอยหนัก เศรษฐกิจสภาวะสังคมก็ต่างกัน เหมือนคนอินเดียเขาเก่งคอมเก่งคณิต คนไทยก็เก่งด้านบริการ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทำไมไม่จ้างคนลาวล่ะ คนลาวน่าจะเข้าใจได้ดีกว่านะ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับ เขาจะจ้างคนฉลาดมาเป็นคนบริหาร ขนาดประเทศไทยยังเจริญเลย คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ จริงอย่างที่อาจารย์พูด ห้างร้านธนาคารบริษัทใหญ่ๆ คนไทยบริหารทั้งนั้น แล้วก็เงินเดือนค่าตอบแทนสูงมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นคนลาวจะได้อะไรล่ะ ถ้าจ้างคนไทยมาทำงาน แล้วก็เจ้าของช่องก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ก็ถึงบอกว่าคนลาวต้องเรียนรู้จากคนไทยอีกมาก เพื่อพัฒนาตัวเองให้ได้แบบคนไทยหรือไม่ก็ใกล้เคียงที่คนไทยทำได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนไทยรู้นิสัยคนลาวว่าชอบโอ้ชอบอวด แล้วก็นิยมคนต่างชาติมากกว่าคนลาวด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในมหาลัยของไทยมีหลักสูตรการบริการด้วยนะ วิทยาลัยดุสิตเป็นสถานศึกษาอันดับต้นๆ ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และถ้าใครจบมาจากที่เนี่ยรับรองไม่มีการตกงาน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ความเชื่อใจผู้บริหารต้องใช้เวลาให้ความเชื่อใจซึ่งกันและกัน คนไทยที่เขาจ้างไปคือเขาเชื่อใจแล้วว่าไว้ใจได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนไทยอย่าว่าแต่ไปทำงานด้านบริการอยู่ที่ลาวเลย จีนยังจ้างคนไทยเป็นพนักงานบนเครื่องบินและเรือสำราญอยู่ทั่วโลกเลย คนจีนเนี่ยเชื่อใจคนไทยมากๆ เรื่องการบริการ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขนาดพนักงานโรงไฟฟ้าในลาวก็จ้างคนไทยมาบริหารนะ รู้ไหม คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ คนไทยมีวินัย มีวิสัยทัศน์ มีความรู้ มี IQ คนลาวขาดความรับผิดชอบและความซื่อสัตย์อันนี้สำคัญ คอมเมนต์ต่อมานะครับ The River จำปาสักก็ใช้คนไทยบริหาร โรงแรมดังๆส่วนมากคนไทยบริหารทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าผู้บริหารและผู้บริการก่อนนะคะ งานบริหารน่ะไม่ใช่ว่าใครๆก็จะทำได้ ต้องใช้ความรู้ความสามารถในระดับหนึ่งเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนไทยชอบมีออปชั่นเสริม นอกเหนือจากการบริการหลักให้ลูกค้า เวลาลูกค้าขออะไรแล้ว คนไทยมีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ความรู้ความสามารถเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนยอมรับ และผู้บริหารไทยแต่ละคนเขาก็จบนอกทางนั้นนะครับ อังกฤษ อเมริกา จบเอกจบโทเมืองนอกทางนั้นเลย ดังนั้นผมจึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนจีนถึงจ้างคนไทยมาเป็นผู้บริหารครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงบางส่วนที่เราเลือกมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ยังมีคอมเมนต์อีกเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นหลายร้อยคอมเมนต์เลย คิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ ต้องขออภัยสำหรับเสียงที่บูบี้อู้อี้ไปหน่อยนะครับ คล้ายๆเหมือนจะเป็นหวัด และสำหรับการแปลนะครับ ใช้โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ อาจจะไม่ตรงกับต้นฉบับเสียทีเดียว แต่ก็พยายามเรียบเรียงให้ได้ใจความใกล้เคียงมากที่สุด และคลิปนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ